ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่จินฮีด้วยนะคะ สวัสดียามเย็นค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศทุ่งนานะคะ ตอนเย็นค่ะ ตอนนี้ก็ หกโมง เกือบจะหกโมงแล้วนะคะ ดูข้าวนะคะ เดือนหน้านี้ก็คงจะเหลืองนะคะ เราก็เก็บเกี่ยวประมาณเดือนสิบค่ะ ต้นเดือนสิบนะคะ พอย่างเข้าสู่เดือนเก้านะคะ อากาศกลางคืนก็เริ่มหนาวเย็นแล้วนะคะ ก็เป็นการส่งสัญญาณให้ต้นข้าวของเราก็จะเริ่มแก่เหลืองในช่วงเดือนสิบก็ทำการเก็บเกี่ยวกันแล้วค่ะ ดอกไม้ด้วยนะคะ งามคลองในทุ่งนาในเกาหลีนะคะ จะไม่มีหอยปูปลานะคะ แต่ว่าจะมีนกค่ะ อันนี้ที่เราเห็นนี่เป็นนกเป็ดน้ำนะคะ มันกำลังหากินอยู่ค่ะ สาเหตุที่ว่าไม่มีปูปลาก็เพราะว่าเขาใส่ยานะคะ ใช้ยากันเยอะมากเลยค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูดอกข้าวนะคะ เพิ่งเคยเห็นว่าต้นข้าวก็มีดอก ดอกสีขาวนะคะแม่จินฮีก็ไม่ได้สังเกตว่าต้นข้าวมีดอกก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะลักษณะการปลูกข้าวของคนเกาหลีนะคะ จะปลูกถี่แล้วก็เวลามันแตกกอก็จะแตกกอหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ต้นนะคะ หนามากเลยค่ะ ทำให้ผลผลิตที่ได้จากพื้นที่เล็กน้อยนะคะ แค่ไร่สองไร่นี่ก็ได้เป็นหลายตันเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าไร่ละสองตันประมาณนี้ถ้าถ้าเกิดมันสมบูรณ์ค่ะ ถ้าข้าวสมบูรณ์หน่อยมันก็ได้เยอะนะคะ แต่ปีนี้รู้สึกว่าข้าวออกออกรวงเต็มหมดทุกรวงเลยนะคะ ผลผลิตดีมากเลยปีนี้ส่วนอันนี้เป็นวัชพืชค่ะ ไม่ใช่ข้าว แต่ลักษณะคล้ายๆข้าวค่ะ มีหนวดด้วย พาเพื่อนๆมาดูมาชมต้นผักกาดขาวที่เราปลูกไว้นะคะ ปรากฏว่าติดหมดทุกต้น แต่ว่ามีมีแมลงเจาะใบกันมากินเยอะเลยนะคะ ต้องเอายามาฉีด จากที่อยู่บ้านนะคะ รู้สึกว่าปวดหัวมากก็เลยออกมาเดินทุ่งนาค่ะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ ปวดหัวข้างเดียวเป็นไมเกรนนะคะก็เลยออกมา เดินสูดอากาศค่ะมาดูต้นข้าวเขียวๆนะคะ ตอนนี้ก็กินยาไปเม็ดหนึ่งอาการดีขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็จะมาเก็บเอาแตงไทยไปทำอาหารไปทำขนมด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ แตงไทยค่ะแตงไทย รุดเลยนะคะอันนี้แตงไทยของเราก็ยัง ยังมีอยู่นะคะยังกำลังสุกเหลืองเลยค่ะ แตงไทยกันดีกว่าค่ะ ได้แตงไทยมาหนึ่งลูกนะคะ ค่ะหลังจากที่พาเพื่อนๆไปดูต้นข้าวที่กลางทุ่งนาแล้วนะคะอีกประมาณหนึ่งเดือนเราก็ได้เก็บเกี่ยวกันแล้วนะคะก็เลยจะมาเตรียมถุงใส่ข้าวนะคะเวลาเกี่ยว อันนี้เป็นถุงใหญ่มากนะคะประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลค่ะต่อหนึ่งถุงนะคะ เราก็จะมาดู มาสำรวจที่ก้นถุงนะคะว่าเขามัดให้เรียบร้อยหรือเปล่า ถ้าไม่มัดเวลาเราเอาข้าวใส่ลงไปข้าวก็จะออกมาในก้นถุงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องตรวจดูทุกถุงเลยค่ะ พอย่างเข้าสู่เดือนสิบข้าวก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะก็จะทำการเก็บเกี่ยวค่ะ สำหรับข้าวเปลือกนะคะพวกเราก็จะส่งทาง โรงสีใหญ่นะคะเพื่อที่ จะขายส่งแบบข้าวดิบนะคะเราจะไม่อบเองค่ะเพราะว่าที่บ้านไม่มีเครื่องอบนะคะก็ขายส่งไปเลย เพราะว่า ในเกาหลีนั้นเขาจะไม่มียุ้งฉางใส่ข้าวนะคะ เวลาเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็จะขายส่งเข้าโรงสีไปเลยค่ะ หน้าที่ของเราคือปลูกข้าวแล้วก็เก็บเกี่ยวแล้วก็ส่งให้เขา เขาก็จะจัดการทำการอบ แล้วก็สีเป็นเมล็ดข้าวออกมาจำหน่ายให้กับพวกเราได้รับประทานกันเลยค่ะ ก็เท่ากับว่าเราปลูกข้าวแต่ว่าเราก็ได้ซื้อข้าวกินนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ทำเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปการพาเพื่อนๆมาชมนาข้าวแล้วก็การจัดเตรียมถุง ไว้ใส่ข้าวเปลือกเวลาเก็บเกี่ยวนะคะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก่อนจากก็ขอกำลังใจช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นถุงที่ใส่ข้าวข้าวเปลือกนะคะ กำลัง